สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ฝนก็มีแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้เยอะๆเลยจ้ะ หิวข้าวแล้วมากินข้าวด้วยกันค่ะ อื้อหือ เต็มถาดใหญ่ๆเลยจ้า หืม หืม มาละ หืม ชอบมากเมนูเนี้ย แกงหน่อไม้ หืม แกงทุกเสร็จเลยจ้ะ อืม หิวข้าว อื้อหือ อืม แซ่บจากแกงหน่อไม้ ผักกันจอง อืม มาค่ะค่ะเมนูเนี่ย มากินข้าวนำกัน หืม ร้อน หิวข้าวจ้ะ อืม เจอลูกโดดจ้ะเผ็ด อืม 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 เจอลูกโดดอีกแล้ว เพกา ดินฟ้า อืม อืม ร้อน ร้อนเผ็ด แซ่บ หน่อไม้สองถุงจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หืมเจอลูกโดดไป เผ็ดมาก หืม เผ็ด เผ็ดมาก เหงื่อไหลเลย อืม อืม เผ็ดมากค่ะ กินน้ำก่อนนะคะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ <coughs> แกงหน่อไม้เยอะๆเลย อร่อยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวฝนขอตัวไปกินต่อแล้ว สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนทำคลิปต่อไปนะคะ ฝนไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ